ยักษ์วัดแจ้ง วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งคือวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านฝั่งธนบุรี โดยที่วัดแห่งนี้นั้นมีรูปปั้นยักษ์ขนาดใหญ่ ยืนตั้งตระหง่านอยู่เพื่อต้อนรับผู้คนถึงสองตนด้วยกัน โดยยักษ์ทั้งสองตนนี้นั้นมีสองสี ยักษ์ตนสีเขียวคือทศกัณฐ์ ส่วนยักษ์ตนที่มีสีขาวนั้นก็คือสหสเดชะ ยักษ์ทั้งสองตนนี้นั้นถูกสร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่สามและอยู่คู่กับวัดอรุณมา โดยได้มีคำล่ำลือกันว่ายักษ์ทั้งสองตนนี้นั้นคือรูปปั้นยักษ์หรือสถาปัตยกรรมที่สร้างเป็นรูปยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในช่วงเวลานั้นเลยทีเดียว ซึ่งวัตถุประสงค์ในการสร้างยักษ์ทั้งสองตนนี้ขึ้นมานั้นก็เพื่อที่จะให้ยักษ์ทั้งสองตนนี้ ใช้พลังอำนาจขับไล่สิ่งชั่วร้ายหรือภูตผีปีศาจให้พ้นไปจากบริเวณนั้น แต่ก็มีตำนานที่น่ากลัวอยู่เรื่องหนึ่งที่เล่าขานเกี่ยวกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และอำนาจของยักษ์วัดแจ้งแห่งนี้ ในสมัยอดีตเมื่อนานมาแล้ว ชาวบ้านทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่มีผู้ใดกล้าย่างกรายออกไปจากบ้านในตอนกลางคืนบริเวณวัดแจ้งและวัดโพพวกเขามักจะได้พบเจอกับยักษ์ใหญ่ทั้งสองตนของวัดแจ้งเคลื่อนไหวร่างกายเดินวนเวียนไปมาบริเวณโดยรอบวัดจนเกิดแรงสั่นสะเทือน ชาวบ้านนั้นต่างก็พากันหวาดผวา เหตุการณ์เช่นนี้เองก็ได้เกิดขึ้นในบริเวณท่าน้ำของวัดโพเช่นกันและมักจะมีชาวบ้านได้ยินเสียงของยักษ์ทั้งสองตนของวัดแจ้ง ตะโกนด่าข้ามไปมากับยักษ์ของวัดโพเพื่อท้าทายกันข้ามลำน้ำเจ้าพระยาเป็นเสียงที่น่าเกรงขามและน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก ชาวบ้านที่ได้พบเห็นหรือได้ยินเสียงนี้ ก็พากันหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ยักษ์ของทั้งสองวัดนั้นด่าทอกันไปมาอย่างหนักหน่วงสร้างความโกรธแค้นให้กับทั้งสองฝ่าย ยักษ์ทั้งสองวัดจึงได้นัดมาเปิดศึกชำระแค้นซึ่งกันและกันที่ทุ่งแห่งหนึ่ง ยักษ์ทั้งสองตนออกเดินทางจากวัดไปยังลานประลองจนเกิดแรงสั่นสะเทือนในทุกย่างก้าวหรือพื้นที่ที่ยักษ์ทั้งสองวัดนั้นได้ก้าวเท้าผ่านเข้าไปสร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านไปทั่ว เมื่อยักษ์ทั้งสองวัดเดินทางไปจนถึงทุ่งซึ่งเป็นลานประลองแล้ว ทั้งคู่ก็ได้ยืนคุมเชิงกันและจ้องหน้ากันไปมาด้วยความโกรธแค้นต่างคนก็ต่างกัดเขี้ยวเคี้ยวฟันร้องตะโกนด่าทอท้าทายซึ่งกันและกัน ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เลยก่อนที่ความอดกลั้นของยักษ์ทั้งสองวัดนั้นจะขาดลงไป ทั้งคู่ ได้พุ่งเข้าร่วมรันพันตูกันเวียงกระบองเข้าใส่กันและหลบหลีกกระบองกันไปมาอย่างดุเดือดเลือดพล่าน เสียงกระบองฟาดผ่านอากาศดังวูบวาบคล้ายเสียงลมพายุพัดกันโชกเสียงกระบองกระทบกันดังตูมตามปานฟ้าจะถล่ม ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นต่างก็พากันหวาดกลัวจนตัวสั่น ยักษ์ทั้งสองตนนั้นต่อสู้รบรันผลัดกันรุกผลัดกันรับเป็นเวลารวมเจ็ดวันก็ยังไม่สามารถรู้ผลแพ้ชนะลงได้ เพราะฤทธิเดชของยักษ์ทั้งสองตนนี้นั้นถือว่าสูสีคู่คี่และใกล้เคียงกันเป็นอย่างมาก ภาพที่ชาวบ้านได้เห็นนั้นมันช่างอลังการและน่าสะพรึงกลัว ประดุจได้ดูอนิเมะ Attack on Titan ฉากที่ไททันสงครามของเอเลนสู้กับไททันเกาะของไรเนอร์ก็มิปาน การต่อสู้นั้นยาวนานจนมาถึงในวันที่เจ็ดก็ได้มีฤาษีตนหนึ่งได้ใช้กระแสจิตสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจอันแกร่งกล้าของยักษ์ทั้งสองตนที่กำลังปะทะกระบองกัน นอกจากนั้นฤาษียังสัมผัสได้ด้วยอีกว่าได้มีเสียงหวีดร้องของชาวบ้านที่หวาดกลัวและกำลังเดือดร้อนจากการดวลกระบองในครั้งนี้ของยักษ์ทั้งสองตนอีกด้วย เพราะบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณข้างเคียงนั้นต่างก็พากันถล่มและราบเป็นหน้ากลอง เหลือเพียงแค่เศษซากปลักหักพัง ฤาษีจึงได้ใช้กระแสจิตพุ่งไปปานเดอะแฟลชไม่นานนักก็ไปถึงยังจุดที่สองยักษ์กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดและเมามันเลือดพล่าน ในขณะที่ยักษ์ทั้งสองตนนั้นกำลังหวดกระบองเข้าใส่กัน พลันก็ได้ปรากฏร่างของฤาษีสว่างวาบขึ้นมาและฤาษีก็ได้ใช้มือทั้งสองข้างรับกระบองทั้งสองดุ้นของยักษ์ทั้งคู่เอาไว้อย่างง่ายดาย ก่อนที่ฤาษีจะกล่าวออกมา
เออ ท่านทั้งสอง จงหยุดซะเถอะ การต่อสู้กันอย่างไร้สาระของพวกท่านทั้งสอง มันได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเราชาวบ้านตั้งมากมาย พวกเขาน่ะทั้งหวาดกลัว และก็บ้านเรือนพังพินาศเป็นหน้ากลอง ขอพวกท่านทั้งสอง จงได้มีเมตตาต่อชาวบ้านตาดำๆเลิกแล้วต่อกันไปซะเถอะ หรือหากว่าพวกท่านน่ะ ท่านใดนี่ยังเครื่องร้อนและอยากจะงัดต่อละก็นะ ตัวของเรานี่เองละจะยอมเป็นคู่มือให้กับพวกท่าน ได้โชว์พลังกามของพวกท่านอย่างเต็มที่ สนใจจะลองไหมล่ะ
โอ้โหเมื่อได้ยินคำขู่ของฤาษีแน่นอนว่ายักษ์ทั้งสองตนนั้นก็เริ่มยำเกรงพลังอำนาจอันสุดยากอย่างถึงของฤาษีตนนี้เป็นอย่างมาก ด้วยการที่ฤาษีนั้นแสดงพลังในการหยุดกระบองดุ้นใหญ่ของยักษ์ทั้งสองนี้ลงเอาไว้ได้ ทำให้ยักษ์ทั้งสองตนนั้น ไม่กล้าหือและยอมอ่อนข้อให้กับฤาษีตนนี้ ก่อนที่ยักษ์ทั้งสองนั้นจะเลิกรากันไป และพากันแยกย้ายเดินทางกลับวัดเสียงดังสนั่นเช่นเคย และเมื่อยักษ์ทั้งสองวัดนั้นกลับไปถึงที่วัดของตนแล้ว ยักษ์ทั้งสองวัดก็ได้กลายเป็นรูปปั้นดังเดิม หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่เคยมีข่าวร่ำลือหรือไม่เคยมีชาวบ้านได้พบเห็นยักษ์ของทั้งสองวัดเคลื่อนไหวหรือออกมาปรากฏตัวให้ชาวบ้านได้พบเจอและออกอาละวาดอีกเลย ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นจุดบริเวณสู้รบและดวลกระบองของยักษ์ทั้งสองตนนั้นชาวบ้านในบริเวณนั้นต่างก็ได้ขนานนามพื้นที่ส่วนนั้นกันว่าท่าเตียนตั้งแต่ศึกการดวลกระบองของสองยักษ์นั้นเป็นต้นมา ซึ่งชื่อนี้นั้นก็ได้ตั้งขึ้นตามสภาพบ้านเรือนหรือพื้นที่บริเวณนั้นที่ได้เกิดจากการสู้รบอย่างดุเดือดของยักษ์ทั้งสองจนเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างและชาวบ้านไม่สามารถพักอยู่อาศัยได้ และนี่ก็คือหนึ่งในตำนานของรูปปั้นยักษ์แห่งวัดอรุณหรือวัดแจ้งและยักษ์ของวัดโพที่เล่าขานสืบต่อกันมานาน แน่นอนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นั้น มันคงเป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้น เพราะไม่มีหลักฐานอะไรอ้างอิงเลยว่าเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นมาจริงๆและต่อให้เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ได้เกิดขึ้นมาจริงๆนั้นมันก็ไม่มีผู้ใดที่ร่วงรู้เรื่องราวทั้งหมด และเอามาเล่าต่อเป็นฉากๆแบบดังเช่นเรื่องเล่าดังข้างต้นนี้เป็นแน่ ตำนานรูปปั้นยักษ์กินคนแห่งถนนกิ่งแก้ว เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้นั้นได้เกิดขึ้นที่ถนนกิ่งแก้ว ถนนกิ่งแก้วตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ยังถือว่าเป็นถนนเส้นที่ค่อนข้างเปลี่ยวและมีแสงสว่างไม่ค่อยมากนัก ซึ่งก็ทำให้การเดินทางสัญจรไปมาในยามค่ำคืนมีบรรยากาศที่ดูอึมครึม วังเวง และน่าสะพรึงกลัว ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะในบางจุดนั้น มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการก่ออาชญากรรม หรือแม้แต่การประสบอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นได้ แต่คำร่ำลือของผู้คนในท้องถิ่นนั้น ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เรื่องราวความสยองและเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นบนถนนเส้นนี้นั้นที่ได้เกิดขึ้นมาอย่างช้านาน มันเกิดขึ้นก็เพราะรูปปั้นยักษ์ตนหนึ่งที่ได้ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางถนนกิ่งแก้ว รูปปั้นยักษ์ตนนี้ มันช่างดูน่าสะพรึงกลัว ยักษ์ตนนี้มีชื่อเรียกว่าสุริยพงษ์ ซึ่งยักษ์ตนนี้นั้นเป็นยักษ์ที่มีชื่อเสียงในด้านชั่วร้ายและโหดเหี้ยมตามตำนานของรามเกียรติ์ โดยมีลักษณะรูปร่างเป็นยักษ์ที่มีร่างกายสีแดง มีดวงตาที่ดุดัน และมีนิสัยที่ดุร้าย ชอบต่อสู้และทำร้ายผู้คน ชาวบ้านเชื่อกันว่า ดวงวิญญาณของยักษ์ตนนี้นั้น มันได้ออกมาอาละวาดและเข่นฆ่ามนุษย์ที่มีดวงชะตาขาด เพื่อที่จะกินดวงวิญญาณของมนุษย์เหล่านั้นเข้าไป ให้มันได้มากที่สุด ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนตบะ และพลังอำนาจให้กับยักษ์ตนนี้นั่นเอง เรื่องราวสุดสยองมากมายจึงได้เกิดขึ้นที่ถนนกิ่งแก้วเส้นนี้ อย่างเช่นเรื่องสยองที่ได้เกิดขึ้นกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ได้เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกคืนหนึ่งในเดือนกันยายนปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า นักศึกษากลุ่มนี้ ได้เลี้ยงฉลองกันอย่างสนุกสนาน และได้ดื่มกินกันอย่างเต็มที่ โดยที่พวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าในวันนี้จะกลายเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของพวกเขา หลังจากที่งานเลี้ยงได้จบลงแล้ว ทุกๆคนก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน โดยมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งได้ขับรถออกมาพร้อมกัน บนถนนเส้นกิ่งแก้วนี้ ไม่มีใคร ร่วงรู้ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น แต่รถของนักศึกษากลุ่มนั้น ได้ประสบอุบัติเหตุอย่างรุนแรง โดยได้เสียหลักพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าและพลิกคว่ำ ส่งผลให้นักศึกษาเหล่านั้นจบชีวิตลงในทันทีในที่เกิดเหตุถึง สิบสอง ราย โดยที่ยังมีหนึ่งในนั้นเหลือรอดชีวิตมาได้ แต่เขาก็หายใจรวยรินเต็มที แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะทำการช่วยเหลือและนำร่างของเขาส่งไปที่โรงพยาบาล แต่มันก็ไม่ทันการซะแล้ว เพราะเขาได้เสียชีวิตลงในที่สุด ซึ่งก็เท่ากับว่าทุกๆคนที่โดยสารมาในรถคันนั้นเสียชีวิตทั้งหมด สิบสามรายด้วยกัน เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ มันได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจ ให้กับเหล่าบรรดาญาติๆและเพื่อนฝูงของผู้ที่จากไปเป็นอย่างมาก แต่ความโศกเศร้าในครั้งนั้น มันก็ยังไม่ทันจะได้จางหายไป ในเวลาเพียงแค่สี่เดือนต่อมา ก็ได้มีหนุ่มนักบิดคนหนึ่ง เขานั้นได้ซิ่งบิ๊กไบค์ของเขาผ่านถนนเส้นกิ่งแก้วนี้เช่นกัน ในช่วงที่เขาขับรถมาใกล้จะถึงจุดที่เคยประสบอุบัติเหตุคราวก่อน รถของเขานั้นก็เกิดเสียหลักขึ้นมา และได้พุ่งชนกับรถบรรทุกคอนเทนเนอร์เข้าอย่างจัง ทำให้ร่างของชายหนุ่มผู้นั้นพุ่งลอยละลิ้วปลิวไปคนละทิศคนละทางกับรถบิ๊กไบค์ของเขา ร่างของเขาพุ่งเข้าไปกระแทกเข้าใส่ร้านข้าวต้มข้างทาง ที่กำลังมีผู้คนดื่มด่ำกับรสชาติอาหารเป็นจำนวนมาก ซึ่งจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ชายหนุ่มคนนี้นั้นก็ได้เสียชีวิตคาที่ในทันที ซึ่งจุดเกิดเหตุก็เกิดขึ้นห่างจากรูปปั้นยักษ์เพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง เรื่องนี้มันได้ตอกย้ำความสยองและเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นบนถนนเส้นกิ่งแก้วนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านแถบนั้นต่างก็เชื่อกันว่าที่ถนนเส้นนี้นั้นมีอาถรรพ์ที่เกิดจากรูปปั้นยักษ์กินคนตนนี้แน่นอน เรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นไปได้ว่าในระหว่างที่คนเหล่านี้นั้นได้เดินทางสัญจรผ่านไปมาในบริเวณนี้ด้วยพาหนะของพวกเขา พวกเขาอาจจะได้พบเจอกับสิ่งผิดปกติขึ้นมา เช่นว่ารูปปั้นยักษ์ตนนี้นั้นมันอาจจะเคลื่อนไหวได้และออกมายืนขวางถนนจนทำให้พวกเขาหวาดกลัวและหักหลบจนประสบอุบัติเหตุ หรือแม้แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงที่พวกเขาได้ขับรถผ่านรูปปั้นยักษ์ตนนี้นั้น รูปปั้นยักษ์ตนนี้ก็อาจจะเคลื่อนไหวและวิ่งไล่ล่าไล่ตามรถของพวกเขาไปอย่างดุดันและโหดเหี้ยม และเมื่อยักษ์ตนนั้นตามไล่ล่าจนเกือบจะถึงหลังรถของพวกเขา มันก็อาจจะใช้มือสาวจับไปที่รถของพวกเขา และด้วยความหวาดกลัวกับสถานการณ์ที่คับขันในครั้งนี้ พวกเขาจึงต้องขับรถหนีไปจากจุดนั้นให้ได้แต่โดยเร็ว ซึ่งความกลัวเหล่านี้ก็ได้ทำให้พวกเขาประสบอุบัติเหตุลงในที่สุด หลังจากที่คนได้ตายลงไปแล้ว ยักษ์ตนนั้นมันก็จะเข้ามาดูดกินดวงวิญญาณของทุกๆคนไป เพื่อเพิ่มพลังให้กับมัน แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่เชื่อกันว่าจริงๆแล้วรูปปั้นยักษ์ตนนี้นั้นมันไม่ได้มีดวงวิญญาณของยักษ์จริงๆสิงสถิตอยู่ภายในแต่สิ่งที่สิงสถิตอยู่ในรูปปั้นนี้นั้นมันกลับเป็นดวงวิญญาณของเหล่าสัมภเวสีผีเร่ร่อนต่างๆที่มันได้จบชีวิตลงบนถนนเส้นกิ่งแก้วนี้ พวกมันต่างก็พากันเข้ามาสิงสู่ในรูปปั้นของยักษ์เพื่อเล่นงานผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาให้ตกตายและได้กลายเป็นดวงวิญญาณตัวตายตัวแทนของมันนั่นเอง แต่หากจะพูดถึงในด้านของวิทยาศาสตร์แล้วนั้นถนนในเส้นกิ่งแก้วนี้ในยามค่ำคืนมันก็ค่อนข้างมืดและค่อนข้างเปลี่ยวจึงเป็นไปได้ว่าผู้คนที่ได้สัญจรผ่านไปมาบนถนนเส้นนี้เป็นจำนวนมากอาจจะมีหลายคน ที่ประมาทด้วยอาการมึนเมาซึ่งนั่น ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยง่าย และก็มองได้ว่าเรื่องเหล่านี้นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับเรื่องราวอาถรรพ์และความสยองของรูปปั้นยักษ์กินคนตนนี้ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นได้ทุกๆที่ทุกๆเวลา และกับทุกๆคนหากพวกเขาเหล่านั้นไม่ระมัดระวังในการใช้ท้องถนนในยามค่ำคืนนั่น เอง รูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณปราบโจร เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นมานานมากแล้ว ซึ่งก็เกือบเกือบจะห้าสิบปีก่อน ในช่วงเวลานั้น ที่วัดเรียบซึ่งเป็นวัดขนาดใหญ่ในย่านชุมชนของชาวบ้านแห่งหนึ่ง ได้มีการลงขันกันเรียรายเงินจ้างช่างเมื่อเพื่อหล่อรูปปั้นปูนเสมือนของท้าวเวสสุวรรณเอาไว้เพื่อความสวยงามภายในวัด เพราะอยากให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจของเหล่าผู้คน ที่ได้สัญจรผ่านไปมาและเข้ามาทำบุญที่วัดเรียบแห่งนี้ ระยะเวลาในการสร้างรูปปั้นปูนท้าวเวสสุวรรณนี้ราวๆเกือบจะหนึ่งปี จึงสำเร็จเป็นรูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ ที่มีความสูงสามเมตรดูแล้วกำยำบึกบึนน่าเกรงขามและสวยงาม หลังจากที่รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณสร้างเสร็จแล้วเป็นเวลาราวๆเกือบสิบปี วัดเรียบก็เจริญรุ่งเรืองและใหญ่โตขึ้น มีผู้คนมากมายที่มาทำบุญที่วัดและบริจาคปัจจัยเป็นจำนวนมาก ซึ่งเงินเหล่านี้นั้นมันก็เป็นจำนวนมหาศาล ซึ่งมันก็ได้ล่อตาล่อใจพวกเราวัยรุ่นขี้ยาที่ในหัวของพวกมันนั้นมีแต่เรื่องหาเงินมาซื้อยาเสพไปวันๆโดยที่ไม่สนใจชีวิตของคนอื่นหรือความถูกผิดในสังคม ไอ้หลามเป็นชายวัยสามสิบกลางๆที่ไม่มีงานมีการทำเป็นหลักแหล่ง มันมักจะมีพรรคพวกที่เป็นพวกขี้ยาในชุมชนจำนวนมาก แม้ไอ้หลามกับพรรคพวกของมันนั้นจะเป็นโจรย่องเบาที่ออกตระเวนลักทรัพย์และลักเล็กขโมยน้อยในยามค่ำคืน แต่พวกมันนั้นก็ฉลาดมากพอที่จะออกไปวาดลวดลายในชุมชนต่างถิ่นที่อยู่ห่างไกลเพื่อที่คนจะได้จำไม่ได้นั่นเอง ชาวบ้านในชุมชนนี้จึงรับรู้แค่ว่าไอ้หลามและพรรคพวกของมันนั้นก็เป็นพวกขี้ยา และไม่รู้ว่าพวกมันคือแก๊งโจรย่องเบา ในวันหนึ่งที่ไอ้หลามได้ถือของให้แม่ของมันไปทำบุญที่วัดเรียบ มันก็ได้พบว่าวัดแห่งนี้เจริญขึ้นผิดหูผิดตา ตู้บริจาคและผู้มาทำบุญที่วัดแห่งนี้มีอยู่เป็นจำนวนมาก ไอ้หลามจึงคิดไอเดียดีๆบางอย่างออกมา ซึ่งไอเดียนี้มันก็เป็นไอเดียที่ชั่วช้าและบาปหนาหนักมาก เพราะมันได้หมายมั่นที่จะมาลักงัดแงะตู้บริจาคที่วัดแห่งนี้ในค่ำคืนนี้นั่นเอง หลังจากกลับไปที่บ้าน ไอ้หลามก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ และได้ไปหาเพื่อนสนิทของมันที่ชื่อไอ้ยะ ซึ่งก็คือมือขวาของไอ้หลามนั่นเอง ทั้งคู่ได้นัดแนะกันและวางแผนเพื่อที่จะไปงัดตู้บริจาคเงินที่อยู่ภายในวัดเรียบในคืนนี้ จนตกดึก ไอ้หลามและไอ้ยะสองเพื่อนรักคู่ขาพาย่องเบาก็ได้ไปที่วัดเรียบ ในสมัยนั้นชาวบ้านส่วนมากมักจะเข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำ และวัดเองก็ไม่ได้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยแต่อย่างใด เพราะทางวัดเองนั้นก็ไม่คิดว่ามันจะมีโจรใจบาปกล้ามาขโมยของภายในวัดแห่งนี้ นั่นก็จึงทำให้สะดวกต่อไอ้โจรทั้งสอง ไอ้หลามและไอ้ยะ ทั้งคู่มันจึงได้มาที่วัดในช่วงเวลาตีหนึ่ง ซึ่งเป็นเวลาที่ดึกสงัดมาก ภายในวัดแห่งนี้ก็เป็นไปตามที่พวกมันคาด ที่วัดแห่งนี้นั้นเงียบสนิทไม่มีใครหรืออะไรเคลื่อนไหวอยู่เลย ไอ้หลามและไอ้ยะรีบบึ่งไปงัดแงะตู้บริจาคในทันที ซึ่งพวกมันก็ได้ปัจจัยไปเป็นเงินจำนวนมาก ก็มากกว่าที่พวกมันทั้งคู่นั้นคิดเอาไว้ ทั้งคู่ได้โกยเงินพร้อมกับรอยยิ้มและคิดในใจว่าพวกมันนั้นควรจะเอาเงินเหล่านี้ไปทำอะไรกันดี หลังจากที่โกยเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่นั้นก็รีบพละตัวออกมาและเดินทางกลับบ้าน ซึ่งในขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินทางเพื่อที่จะออกจากวัดนั้น ทั้งคู่ก็ต้องใจตกวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มเมื่อพวกมันเห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มของคนยืนขวางหน้าพวกมันอยู่ ซึ่งก็ดูๆแล้วร่างนี้ช่างใหญ่โตและกำยำผิดมนุษย์ คนบ้าอะไรมันจะมาตัวสูงใหญ่กันขนาดนี้ ทั้งสองคนมองหน้ากันก่อนที่จะทำใจดีสู้เสือและเดินเข้าไปดูใกล้ๆและเมื่อพวกมันทั้งคู่ไปถึงที่จุดนั้นพวกมันก็ได้เห็นว่าสิ่งที่ขวางหน้าพวกมันอยู่นี้นั้นคือรูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณที่มักมีชาวบ้านมากราบไหว้บูชาไอยะรู้สึกโล่งใจเพราะคิดว่าอาจจะมีคนมาเห็นและถูกจับส่งทางการแต่ไอ้หลามนั้นมันถึงกับหน้าซีดเพราะมันรู้ดีว่ารูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนี้นั้นจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งอยู่บริเวณนี้ด้วยซ้ำซึ่งในตอนที่พวกมันเข้ามารูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนี้ก็ไม่ได้ขวางทางอยู่ตรงนี้ ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไร ร่างของยักษ์ท้าวเวสสุวรรณก็เริ่มขยับและก้าวย่างสามขุมเข้ามาหาพวกมันทั้งคู่ พวกมันนั้นถึงกับตาค้างและตัวสั่นเทิ้มไปด้วยความหวาดกลัว ยักษ์ใหญ่เดินมาหยุดอยู่ที่ตรงหน้าของพวกมัน ซึ่งระยะก็ไม่ห่างมากนัก ยักษ์ใหญ่ได้ชะเง้อหน้าก้มลงมาจ้องมองพวกมันทั้งคู่ในระยะประชิด แววตาของยักษ์ใหญ่ที่เปล่งประกายในความมืด มันช่างดูดุดันและโหดเหี้ยมเหมือนอยากจะขย่ำกินเลือดกินเนื้อของไอ้โจรแสบทั้งคู่นี้ ยักษ์ใหญ่ท้าวเวสสุวรรณจ้องมองพวกมันอยู่นานก่อนที่ท้าวเวสสุวรรณนี้จะยกตัวยืนขึ้นและก็ได้ง้างมือที่ถือกระบองอยู่ก่อนที่จะหวดกระบองนั้นลงใส่โจรทั้งสองซึ่งพวกมันก็ได้แต่หลับตาปลีด้วยความหวาดกลัว พวกมันทั้งคู่ได้ยินเพียงแค่เสียงของกระบองนั้นหวดใส่อะไรบางอย่างเสียงดังตุบพวกมันทั้งคู่ไม่รู้สึกเจ็บตัวและก็แปลกใจมากที่พวกมันนั้นไม่เป็นอะไรเลยไอ้หลามจึงได้ข่มใจและลืมตาขึ้นมาดูและมันก็ได้เห็นว่าสิ่งที่ยักษ์ใหญ่นั้นหวดกระบองใส่ก็คือพื้นดินที่อยู่ข้างๆตัวของพวกมันไอ้หลามรู้ได้ในทันทีว่ามันนั้นต้องรีบทิ้งปัจจัยหรือเงินที่พวกมันขโมยมาจากตู้บริจาคก่อน มันจึงรีบโยนกระเป๋าทิ้งไป เมื่อเห็นดังนั้นไอ้ยะก็รีบทำตามและในจังหวะนั้นไอ้ยะมันก็ได้ตัดสินใจสับตีนผีวิ่งหน้าตั้งหนีไปโดยที่ไอ้หลามนั้นไม่สามารถที่จะตามเพื่อนได้ทัน เมื่อไอ้หลามคิดได้และกลับตัวเพื่อพยายามจะวิ่งตามไอ้ยะไปแต่มันเองนั้นก็ดันสะดุดขาตัวเองล้มตึงลงที่พื้น และด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ไอ้หลามพยายามแถกตัวไปกับพื้นและดิ้นทุรนทุรายมันดิ้นอยู่กับพื้นอยู่นานจนเหนื่อยหอบและมันก็หมดสติไป ไอ้หลามได้มารู้สึกตัวอีกที มันก็เป็นเวลาที่เช้าแล้ว มีชาวบ้านมากมายมามุงดูมันอยู่ ซึ่งในตอนนี้ไอ้หลามมันก็ได้ถูกมัดเชือกเอาไว้ ชาวบ้านนั้นได้เข้ามาด่าทอต่อว่าไอ้หลามที่มันได้ทำตัวเยี่ยงโจร มาลักขโมยเงินในตู้บริจาคของวัดแห่งนี้ ซึ่งด้วยความกลัวชาวบ้านไอ้หลามก็จึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันนั้นได้พบเจอเมื่อคืนนี้ ให้กับชาวบ้านได้รับฟัง ซึ่งเมื่อชาวบ้านได้รับฟังแล้วพวกชาวบ้านต่างก็พากันแตกตื่นกันเป็นอย่างมาก เพราะตอนนี้นั้น รูปปั้นของยักษ์ท้าวเวสสุวรรณได้มาตั้งตระหง่านอยู่ที่จุดนี้ ทั้งที่จริงๆแล้ว รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณนี้ ตั้งอยู่ในจุดที่อยู่ห่างจากตรงนี้ไป ราวหลายร้อยเมตรเลยทีเดียว แน่นอนว่ารูปปั้นนี้ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆ คงจะต้องใช้เครื่องจักรหรือรถยกมายกถึงจะขยับเขยื้อนได้ เฉพาะไอ้หลามคนเดียว มันคงไม่สามารถที่จะย้ายรูปปั้นนี้มาได้โดยที่ไม่มีเครื่องมืออะไรเลย เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ มันช่างน่าพิศวงเป็นอย่างมากเลยทีเดียว หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้นำตัวของไอ้หลามไปส่งให้กับทางการ ก่อนที่พวกเขาจะจ้างรถยกให้มายกรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณนี้ กลับไปจัดตั้งไว้ในจุดเดิม ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ก็เป็นตำนานและเรื่องเล่าขานสืบต่อมาเกี่ยวกับวัดเรียบแห่งนี้ นั่นเอง
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ